ให้กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสียงรถสวยกับรถที่มีความภาคภูมิใจมากๆนะครับขอบยินดีด้วยกับลูกค้าที่ได้รถในช่วงนี้นะครับสำหรับ Ford Everest ตัวนี้เป็นตัวไทเทเนียมด้วยเป็นตัวที่สีท็อปเท่านั้นถึงจะเป็นตัวรุ่นนี้นะครับแล้วก็สีนี้หลายๆคนจะบอกว่าทำยังไงออกมาจากศูนย์แล้วมันไม่ค่อยเงานะครับผมจะบอกว่ามันเงานะแต่ต้องมีวิธีการทำให้เงาคันนี้เคลือบแก้วใน step Super Coat นะครับเป็นการเคลือบทั้งหมด4 coat นะครับแน่นอนว่ามีความเปลี่ยนแปลงจากเดิมแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ใช้เวลาในการทำประมาณ4วันนะครับก็นอกจากเคลือบแก้วแล้วเนี่ยก็จะมีการทำเปลี่ยนฟิล์มด้วยลูกค้าแถมมาจากศูนย์ทนไม่ไหวมันร้อนนะฮะขอเปลี่ยนฟิล์มนะครับที่มันดีนะครับแล้วก็มีทนความร้อนได้จริงแต่ขอมืดนะครับดำและดีและมืดมองเห็นด้วย Huper Optik ครับผมเลือก Huper Optik ให้ลูกค้าพามาดูกันตรงนี้นิดนึงเห็นอย่างนี้มันดำนะแต่เข้าไปเนี่ยมันไม่ดำนะฮะนี่ ข้างๆ80บานหน้า60แล้วบอกเลยว่าเย็นแน่นอนแล้วก็ไม่รบกวนนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยสามารถใช้ Easy Pass ได้นะครับสามารถใช้รีโมทประตูเข้าบ้านตัวเองได้นะครับแล้วก็หลายๆอย่างมองเห็นชัดเจนและมีอยู่จริงดีแน่นอนทำไมถึงกล้าการันตีอย่างนี้นะครับเพราะว่า Huper Optik เนี่ยเป็นแบรนด์ลูกของ VQ นะครับ VQ เป็นคนนำเข้าแน่นอนว่าดีแน่ๆนะครับเพราะว่าปกติที่ร้านเราจะติดแต่ VQ เนาะแล้วก็คันนี้นะนอกจากจะติดฟิล์มกันร้อนแล้วจะมีฟิล์มใสกันรอยเฉพาะจุดพามาดูกันในเบ้ามือจับนะครับ เห็นไหมฮะว่าติดนะครับมองไม่เห็นหรอกครับเพราะว่าผมไม่ได้ติดไม่ใช่ติดแล้วนะครับแต่ติดเนียนๆเนียนๆมากๆนะครับเห็นไหมสวยงามมากๆครับในเบ้ามือจับก็เป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงครับที่หลายๆคนไม่ได้ระวัง สักพักหนึ่งจะเป็นรอยเล็บเพียบเลยนะครับแต่ตอนนี้เราติดกันรอยไปเรียบร้อยแล้ว ไว้ใจวางใจได้แล้วก็มีอีกหนึ่งส่วนนะครับนี่หน้าจอนะครับหน้าจอตรงนี้ใหญ่มากครับ12 นิ้วนะฮะ 12.9 นิ้วนะครับเกือบ13 นิ้วนะครับใหญ่กว่า iPad ของผมอีกนะฮะก็ติดฟิล์มใสกันรอยเช่นกันนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีปัญหาแล้วอันนี้ผมติดฟิล์มใสกันรอยให้เรียบร้อย คันนี้ออปชั่นแน่นๆทำเน้นๆนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการทำที่ พอสมควรเลย 4-5 วันแต่ลูกค้าให้เวลาทั้งหมด7 วันเพราะว่าลูกค้าให้แต่วันเสาร์ถึงวันเสาร์ขอบคุณท่านเจ้าของรถมากเพราะว่าคันนี้ไม่ได้อยู่แถวนี้ให้อยู่แถวอยู่สระบุรีนะครับมาทำกันถึงคลองหลวงนะครับ70 กิโลซึ้งใจจริงๆนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้ด้วยยินดีกับท่านเจ้าของรถด้วยที่ได้รถคันนี้มาไว้ในครอบครองดูแลรักษารถของเขาให้ดีเยี่ยมนะครับเราจะอยู่เป็นคู่มือแล้วกันเป็นคู่คนดูแลของท่านตลอดไปวันนี้มิกกี้เสร็จแล้วสวยสวัสดี เยี่ยมมาก